Welcome to Feedpod. Feedpod ร่วมกับ GSH Plus Channel ขอท้าผู้กล้าทุกท่านมาพิชิต 12 คำ เพื่อเงินรางวัล 1,000 บาท กับเกมโชว์พอดแคสต์ที่ทุกคำไทยและเทศจะมีค่าสำหรับคุณ เพราะนี่คือ What's the Word คำไหนคำนั้น พบกับพิธีกรประจำรายการของเรา เก่งกิติพงษ์หน่อมีทรัพย์ และออยนาดนัยปฐมโรจนวงศ์
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
What's the word คำไหนคำนั้น เกมโชว์พอดแคสต์สายพันธุ์ไทย ที่จะพาทุกคนเข้าสู่ภารกิจพิชิต 12 คำ เพื่อเงินรางวัลสูงสุดถึง 1,000 บาท
พบกับพวกเราได้นะครับ ทุกวันจันทร์ที่ 2 และ 4 ของเดือนครับ เวลา 5 โมงเย็น ทุกช่องทางของ Feedpod ครับ
ครับผมเราอยากจะย้ำนะครับว่า Feedpod นะครับไม่ใช่ฟิตพอดเดี๋ยวปรากฏว่าบอกฟิตพอดนะปรากฏ FIT ขึ้นมาเดี๋ยวจะหากันไม่เจอนะ
มันอันนั้นต้องออกเสียงตัวทีหรือว่าตอเต่า
นะครับเป็น Feedpod นะครับผม
เป็น
FEED นะครับ ถามกันอย่างนี้ดีกว่า หลังจากที่เราปรับรูปแบบใหม่ มันรู้สึกว่าเราให้ผู้เล่นได้มีโอกาสแจกเงินได้ง่ายได้มีโอกาสให้ผู้เล่นเนี่ยได้เงินได้ง่ายขึ้นไหม
ได้ง่ายขึ้นนะ เพราะว่าจากที่ต้องตอบทั้งหมด 12 ข้อถึงจะได้ใช่ไหม เราแบ่งเป็นช่วงๆให้ มันจะผ่อนคลายมากขึ้น
นะ
คำถามแล้วก็ ตามระดับไปนะ
ตามระดับตามระดับตามระดับนะฮะดีแต่เชื่อเถอะนะฮะดีหลายคนถ้าในใจคิดว่าหลินหุ้ยจะมาไหมฮะอันนั้นไม่ต้องหานะครับผม ช่วงหลินหุ้ยนะอันนั้นไปไกลๆนะครับเรากลับมาที่เรื่องของเรานะฮะยังคงย้ำเหมือนกันเคย12คำถามนะครับ2ตัวเลือก7วินาทีกันง่ายๆตอบถูกทุกข้อก็รับ1,000กลับบ้านไปได้เลยและตอนนี้ผู้เล่นนะฮะก็พร้อมอยู่แล้วนะครับผู้พิชิตคำผู้ที่จะมาท้าทายของเราก็พร้อมแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ
ครับ
ผู้ท้าทายพิชิตพันคนต่อไป
เชิญเลย
ผู้พิชิตพันคนต่อไป คุณใบตองปิยอร ทรัพย์ผ้าพับ ครูฟิสิกส์สาว ดีกรีแชมป์3สมัยจากรายการดาวินชีเกมถอดรหัส เธอมาครั้งนี้บอกได้เลยว่าส้มตำที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่าเราเลย เฮ้ยแซ่บอ่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นี่จะวาย
<chuckles>
โอ้อันนี้ต้องไหว้เลยนะฮะแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะชื่อใบตองค่ะ
ครับปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรครับ
อุ๊ยอายุตอนนี้อายุ27ค่ะเป็นครูอยู่ค่ะ
ครับผม โอ้โหตายละ
อืม ภาษาอะไรฮะสอนวิชาอะไรฮะ
ไม่เราสอนแบบฟิสิกส์ค่ะไม่ได้สอนภาษา
อ๋อ
โอ้แต่ขึ้นเป็นคำว่าครูทีไรสยองทุกรอบนะครับผม
เอ้ยใจเย็นๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักษณะ1,000น่าจะไปเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเกมเราเลยเอาแน่นอนเลยไม่ได้เราถามรอบด้านเกี่ยวกับคำ
เออ อ่ะ แต่เชื่อเถอะว่าในจอโทรทัศน์เนี่ยเราจะคุ้นเคยกันดีถ้าใครเดินตามดูในดาวินชี นะเรา
อุ๊ย
ก็จะเห็นกันดีนะครับคุณไปต่อนะฮะอันนั้นเป็นแชมป์ดาวินชีกี่สมัยฮะ
อุ๊ย <chuckles> สามสมัยค่ะ
โอ้สามสมัยยุค
สามเองอืม
ก็สามสมัยยุคนี้ถือว่าเก่งแล้วนะ
แล้วฮะ
<laughs>
เพราะอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเท่าที่ดูนะในรายการดาวินชีนะครับในซีซั่น3นี้นะครับบอกได้เลยครับว่าถามว่า ภาพรหัสภาพนะครับถามว่ามีคนถามว่าโรคจิตไหมก็บอกได้เต็มปากนะครับจากส่วนตัวนะฮะว่าโรคจิตทุกข้อนะครับ
มากนะ
นะฮะเอาล่ะ เป็นครูสอนวิชาฟิสิกส์ก็เป็นเรื่องของพวกวิทยาศาสตร์เนาะ
ใช่ค่ะ
เราตัดเรื่องของฟิสิกส์ทิ้งไป
<chuckles>
เรื่องภาษา เรามั่นใจในความรู้ทางด้านภาษาทั้งไทยและต่างประเทศมากน้อยแค่ไหน
อือฮึ โหน่าจะภาษาไทยมากกว่า อืม
เต็มร้อยให้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง
ตอนนี้ก็เอา100ไปก่อนละกันค่ะ <laughs>
โอ้โห
อืม
มั่นใจสุดยอดนะครับชอบเหลือเกิน
ต้อง100แล้วแหละตอนเนี้ย
แม่ พิธีกรอย่างเรานะโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยชอบนะครับเวลาถ้าพลาดขึ้นมาเจ็บดีนะครับผม
ฮะ ในใจก็อวยพรอย่างเดียวนะฮะอย่าผิดข้อแรกนะ
เอ้ย <chuckles> เอ้ย <chuckles> โอเคโอเค
ผิดข้อแรกนี่ อายนะ
<chuckles>
งานนี้มีอายนะ เพราะฉะนั้นนะฮะด้วยความหวังดีเพื่อนิดหนึ่ง
<chuckles>
เอาล่ะก่อนที่จะ นอกลู่นอกทางกันมากกว่านี้เราอธิบายและกติกากันสักหนึ่งแน่นอนครับพี่ใบตองครับ
ค่ะ
คำไหนคำนั้นยุคใหม่ กติกาปรับใหม่เพื่อให้ได้เงินได้ง่ายขึ้นปกติแล้วคุณต้องตอบถูกทุกข้อถึงจะได้เงิน
อืม
1,000 คือวัดกันเลยระหว่าง 1,000 กับ 0 แต่ยุคนี้ ปรับให้ง่ายปรับให้มีโอกาสได้เงินได้มากขึ้น เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด4ระดับด้วยกัน แต่ละระดับมีคำถาม3ข้อ ทุกๆครั้งที่เคลียร์ได้ในแต่ละระดับจะมี exit point พร้อมกับเงินรางวัลประจำจุดนั้นรออยู่ ก็คือ3ข้อแรกข้อที่3ถ้าเคลียร์ได้นะ20 บาท แบงค์เขียวใบหนึ่ง ข้อที่6 101ข้อที่9 200และข้อสุดท้ายข้อที่12ข้อแจ็คพอต 1,000 บาท แต่ละข้อเราให้เวลาแค่7วินาทีและคำถามจะอ่านให้ฟังแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังคำถามให้ดีๆนะครับ และก็คิดดีๆก่อนที่จะตอบเพราะคำตอบแรกที่เอื้อเอ่ยออกมาเรายึดคิดใจทันที เพราะฉะนั้น7วินาทีมันก็ไม่ใช่เวลาที่เยอะ แต่ก็ไม่ใช่เวลาที่น้อยจนเกินไปพอให้คิดได้นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ลุยกันดิบๆเลยอย่างนี้มันก็ใช่ที่นะฮะเดี๋ยวรายการเราก็จะโหดไปสักนิดหนึ่ง
อืม เรามี
เราเลยมีตัวช่วยให้
สิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะ
อำนวยความสะดวก
ทำให้ภารกิจของคุณสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะฮะเรามี2ตัวช่วยครับซึ่งตัวช่วยนี้ใช้ได้ตัวช่วยละ1ครั้งตลอดการแข่งขันนี้นะครับ ตัวช่วยแรกคือเพิ่มเวลา15วินาทีตรงตัวเลยฮะเพิ่มเวลาอีก15วินาทีในการตอบนะครับ แล้วก็อีกตัวช่วยหนึ่งครับถ้าคิดว่าข้อนั้นยากเกินไปนะครับตอบไม่ได้นะครับใช้ตัวช่วยเปลี่ยนคำถามได้ครับเราจะเอาคำถามสำรองมาใช้แทนครับ
ซึ่งก็ไม่ได้รับประกันนะว่าคำถามสำรองที่จะถูกเปลี่ยนออกมาเนี่ยมันจะยากกว่าเดิมหรือง่ายกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะทีนี้เพิ่มเติมนิดนึง ตอบภายในเวลาที่กำหนด ไม่ตอบภายในเวลาที่กำหนดก็ค่าถ้าตอบผิด ผิดแม้แต่ครั้งเดียว มาทางไหนไปทางนั้นเลยนะครับกลับบ้านเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผิดใน3ข้อแรก กลับบ้านแบบตัวแห้งๆเลยนะครับ0 บาท แต่พ้นข้อที่3ได้ที่มีเงินกลับบ้านได้แต่เท่าไหร่อันนี้แล้วแต่ความสามารถของคุณใบตองแล้วล่ะ
ค่ะ
โอเค อันนี้แจ้งเสริมนิดนึง ใน1ข้อคุณสามารถใช้ตัวช่วยได้มากกว่า1ตัวช่วยนะจะใช้ทั้งคู่เลยก็ได้ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ
โอเค
เดี๋ยวจะบอกว่า1ข้อใช้ได้แค่ตัวเดียวต่อ
ค่ะ
no ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ ใช้ทั้งคู่ร่วมก็ได้
อืม
แต่ข้อสุดท้ายข้อที่12ใช้ตัวช่วยไม่ได้ คุณต้องลุยด้วยตัวเองและ
อืม
เมื่อไปต่อ ต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง exit point จุดถัดไป ไม่มีการหยุดกลางทางนะครับ เราจะคอยย้ำสิทธิ์ตรงนี้ทุกครั้งเมื่อถึง exit point เสมอทั้งเรื่องของจำนวนตัวช่วยที่มี และก็สิทธิ์อะไรต่างๆตรงนี้เพราะถ้าไปต่อและพลาด ถ้ามีเงินอยู่ คุณจะได้เงินแค่ครึ่งเดียว
อืม
เข้าใจกติกานะครับตรงนี้
เข้าใจค่ะ
โอเคขอให้โชคดีกันหวังว่าจะพร้อมกันอย่างเต็มที่พิธีกรก็พร้อมคำถามแล้วก็พร้อมผู้เล่น
อืม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ <laughs>
เสียงดูอ่อยๆเหมือนจะไม่พอ
ตอนแรกไม่ตื่นเต้นพอตอนจะเล่นเริ่มตื่นเต้นแล้วเนี่ย
อ่าปรับตัวให้ ปรับตัวให้ชินนะฮะแล้วก็ตั้งสติให้ดีเพราะเราจะเริ่มการแข่งขันใน What's the word คำไหนคำนั้นครับ ระดับที่หนึ่งนะครับคำถามสองข้ออันนี้ง่ายๆสบายๆนะไม่ต้องอะไรกันเยอะมากคำถามก็จะค่อยๆไต่ระดับตามมูลค่าของแต่ละขั้น ข้อแรก ไม่รู้ว่าทีมงานจัดคำถามมา อะไรกันเนี่ย เป็นคำถามเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ
<chuckles>
ถนัดไหมฮะ
ค่ะ
ถนัดไหมฮะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษตรงนี้
ไม่รู้ต้องลองดูก่อน
เอาแล้ว เฮ้ยทีมงานเตรียมโบกแท็กซี่ไว้ อ่ะ ให้อีกนิดนึงแล้วกัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การบอกเวลา เกี่ยวกับเรื่องการบอกเวลา
ค่ะ
แน่นอน การบอกเวลาเนี่ยเวลาเราจะอ่าน ตัวเวลาต่างๆเนี่ย มันจะมีหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันไปทั้งแบบอังกฤษ และแบบอเมริกัน ตัวเลือกครับ
ตัวเลือกที่เรามีให้นะครับสองตัวเลือกได้แก่กอไก่ครับ 9:45 นหรือว่าขอไข่ครับ 10:15 น
<chuckles>
เอาละ
อือฮึ
พร้อมเนาะ
โอเค
โจทย์มาเลยครับ
คำถามครับ ถามว่า quarter to ten หมายถึงเวลาใด
จับเวลาครับ
กอไก่ค่ะ
ยืนยันคำตอบกอไก่ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือก
อืม <laughs>
9:45ครับ
อันนี้เหมือนจะเคยเรียนตอนประถมป่ะที่แบบว่าถ้า quarter ก็คือหนึ่งในสี่ ใช่ไหมแล้วก็ถ้าใช้
อ่ะ
อ่า
คำว่า to ten ก็คือจะถึง สิบอะ
อืม
เอ้ยจะถึง10 โมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น10.15มันจะเป็นใช้คำว่า
อ่า
past
อ่า
อ่า
ก็คือเปลี่ยนจากคำว่า to เป็นคำว่า past ง่ายๆเลย
อะไรประมาณเนี้ยเออ <laughs> ใช่ปะ
อ่า
อ่า อ่า
อารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณแม่อย่าแพ้เด็กประถมดูซิว่าจะอายเด็กประถมหรือเปล่านะครับและข้อนี้เป็นคำตอบที่
อุ๊ย <laughs>
ถ้าถูกต้องไปต่อถ้าผิดได้ความอับอาย
เอาย <laughs> ข้อแรกเองนะ
แม่ชอบ แม่ชอบเหลือเกินตรงนี้เนี่ยเออ ถ้างั้นก็ไม่ต้องอายแล้วเพราะมันถูกต้อง
อุ๊ย ไม่อายอ่ะ <laughs> โอเคโอเคสบายใจ
อย่างน้อยฉันประกาศฉันถึงพูดได้อย่างภาคภูมิใจว่าฉันถูกข้อแรกนะจ้า
อ่า
อืมเออ
อะไรประมาณนี้อ่ะแต่ข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะไปเลยครับ
ข้อมูล คำอธิบาย เหมือนที่อธิบายมาเมื่อสักครู่นี้เลยฮะ
เอ้ย
quarter คือหนึ่งในสี่ ten นี่ก็หมายถึง10 โมง quarter to ten คืออีกหนึ่งในสี่จะถึง10 โมงก็คือ9:45นั่นเองนะ ส่วนถ้าเกิดจะเป็น10:15เนี่ยจะใช้คำว่า
อืม
quarter past ten นะครับหรือผ่านมาแล้วหนึ่งในสี่ของสิบนะ
อืม
อืม
อันนี้เสริมให้นิดนึงเป็นการ บอกเวลาแบบ British หรือแบบอังกฤษนั่นเอง
อืม
ถ้าเป็นอเมริกันก็จะอ่านตามเวลาตามตัวเลยอย่าง 9:45 ก็เป็น 9:45
9:45
อย่าง 10:15 ก็เป็น 10:15 อะไรประมาณนี้
อืมอืมค่ะ
แต่ AM หรือ PM อันนี้ก็แล้วแต่เรื่องนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ไม่อายเด็กประถมเลยนะครับข้อแรกถูกต้อง
ว้า ย
อย่างน้อยๆนะครับไม่อายตายข้อแรกแต่อย่าตายข้อสองกันนะครับไม่อายพอกัน นะ
มามา
ถ้าอย่างนั้นข้อที่สองมาเลย ข้อที่สอง ข้อนี้ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ หมวดหมู่ เป็นหมวดหมู่ ของสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เกี่ยวกันยังไงนั้นดูตัวเลือกเลยครับ
ตัวเลือกนะครับฟังการอ่านออกเสียงให้ดีๆกอไก่ครับ โบ หรือว่าขอไข่ครับ โบร
เอาล่ะ หาความแตกต่างกันที่เจอนะอันนี้
ค่ะ
อ่ะย้ำให้อีกทีหนึ่งก็ได้อ่ะอันแรกกอไก่เนี่ยโบ อันที่สองขอไข่ โบ อ่า ถามเกี่ยวกับหมวดหมู่ แต่เกี่ยวกับหมวดหมู่อะไรยังไง คำถาม
คำถามครับถามว่า คำใดที่อยู่ในหมวดหมู่ภาชนะ
จับเวลาครับ
อุ้ยขอไข่ค่ะ
ยืนยันคำตอบมาแล้วว่าขอไข่
โบ
ทำไมถึงคิดโบ
ทำไมคิดว่าเป็นโบ
โบนี้มันน่าจะแปลว่าเป็นชามอะไรอย่างงี้ป่ะ BOWL แต่ไม่รู้มันถ้าเป็นภาษาไทยมันเขียนอ่านอย่างนี้ไหมอะ
อ่า อืม
อื
เอาล่ะ
ม
<laughs> แล้วกอไก่ล่ะ
กอไก่โบ
ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ภาชนะคิดว่าเป็นเกี่ยวกับอะไร
โบ ก็คือโบก็คือผูกผม
อ่าอารมณ์ว่าเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกายอะไรอย่างนั้นเถอะ
เออใช่ไหม BOW
อ่า
มันน่าจะเป็นแบบนี้ป่ะ
อ่าเอาเราคิดว่าโบมันจะเป็นแบบนี้ BOW เนาะ
ค่ะ
อืม แต่ถ้าข้อนี้ผิดนะฮะจากโบที่เป็นชาวก็จะกลายเป็นปีแทนนะ
อุ๊ย <laughs>
มาดูกัน มั่นใจไหมมั่นใจไหมฮะ
อุ๊ยไม่ค่อยมั่นใจแล้วแหละ
เอ้ยเชื่อมั่นตัวเองหน่อย
<laughs>
เชื่อมั่นในตัวเองหน่อยเพราะว่ามันถูกแล้ว
สองข้อ
ไปคำอธิบายครับเชิญครับ
ข้อมูล ไปนะฮะตามที่ผู้เล่นของเราพูดมานั้นถูกต้องนะครับ โบก็คือโบที่เรามักจะพบว่าใช้ผูกผมผูกอะไรนะครับเชือกหรือริบบิ้นที่ผูกกันสองห่วงคล้ายหูกระต่ายแล้วผูกไขว้กันด้วยเงื่อนกระตุกพอคำอธิบายมันดูยากจังเลยก็ที่ไว้ผูกผมก็นั่นแหละ
อืม
แบบไทยที่เป็นหูกระต่ายก็เป็นโบเหมือนกัน นะ
เออ
ส่วนโบครับก็คือภาชนะ ก้นลึกนะครับ หรือที่เราเรียกง่ายๆกันว่าชามนั่นแหละ
อ่า มันก็คือชามดีๆเนี่ย
อืม
ก็ง่ายๆครับ อย่างน้อยๆนะฮะเราก็ยังดีใจนะครับที่เรานะฮะยังใช้ชามนะเป็นภาชนะสำหรับอาหาร
<laughs>
ถ้าใช้โบผูกผมเป็นสำหรับชามอาหารเราคงจะได้เห็นนะฮะบนหัวจะมีอุปกรณ์และเครื่องประดับเป็นชามกับข้าว บอกไกลๆได้ว่ามิกกี้เมาส์ไม่รู้ทำไมแต่ยังไงก็ถือว่าถูกต้อง
น่ารักอะ
เป็นไงสองข้อ
อืมขออีกข้อหนึ่งให้เราขอ20 บาทแล้วก็พอใจละ
เดี๋ยว
อือฮึ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฮะพี่ใบตองฮะแจ็คพอตจะมีตั้งพัน
ค่ะ เอาเหรอ
วางแค่แบงค์เขียวๆ
ไม่
พอใจกับอะไรง่ายๆนะ
เออเราก็ต้องเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆก่อนไง
แค่ค่าเน็ตก็ไม่คุ้ม อย่างน้อยได้1,000เราก็น่าจะจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตได้วันสักเดือนหนึ่งนะ
ขอ20 บาทก่อน
20 บาทให้รอดไปก่อนนะยังย้ำเหมือนเดิมตัวช่วยยังมีอยู่ครบถ้าไม่มั่นใจขอหยุดเวลาแล้วใช้ได้
อ่ะโอเคค่ะ
นะ ถ้าไม่มั่นใจอย่ากลัวที่จะใช้ถึงแม้ว่าจะเป็นข้อช่วงแรกๆก็ตาม
อืม
นะฮะเพราะเรายังคงย้ำอยู่เสมอเคยมีคนนะครับดองตัวช่วยนะครับไม่ยอมใช้ในข้อแรกแล้วก็ตายน้ำตื้นอย่างนี้เนี่ยแหละครับผม
ยังไม่อย่างนี้สิอย่างนี้ยังไม่ตาย
เอาล่ะข้อที่3ข้อสุดท้ายที่จะย้ำว่าถ้าพลาดข้อนี้ คุณจะไม่ได้เงินรางวัลใดๆกลับบ้าน แม้แต่บาทเดียว
อื้อฮือไม่ชิน คราวที่แล้วก็เล่นอย่างนี้แล้วก็ไม่ชิน
อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าชินนะครับ
น่าจะมาทุกตอน
ถ้าคอพิธีกรไม่แหบซะก่อนนะครับก็จะเล่นอย่างนี้ต่อ ข้อที่3ก็มาเลยครับ เอ๊ ยังไงก็ว่า ข้อนี้เกี่ยวกับเรื่องของ วลีหรือสำนวนหรือว่าสุภาษิตที่มักจะใช้กัน ผิด อยู่บ่อยครั้ง อย่างที่เราเข้าใจกัน เราเห็นกันมา เราได้ยินกันมา เราเขียนกันมา แต่ เราอาจจะเขียนและจำมาแบบผิดๆก็ได้เราเลยใช้ผิดที่ผิดทาง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างชั้นดี เพราะคำ หรือประโยคนี้หรือวลีเนี้ย ใช้ผิดกันแทบจะประจำ ตัวเลือกครับ
ตัวเลือกครับระหว่างกอไก่ ต้อย หรือขอไข่ สอย
เอาละสิ มีทั้งต้อยมีทั้งสอย มาดูกันว่าข้อนี้นะฮะ จะรอดหรือเปล่า นี่คือข้อคำถามข้อที่3ก่อนที่จะเข้าสู่ exit point จุดที่1กับเงิน20 บาท คุ้มค่าเหลือเกินคำถามมาเลยครับ
คำถามครับถามว่า คำใดต่อไปนี้หากวางไว้ในช่องว่างของวลีที่ว่า ติดจุดจุดจุดห้อยตามจะมีความหมายว่าเดินตามไปติดติด
จับเวลาครับ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ยืนยันมาแล้วเรียบร้อย เป็นสอย อ่ะทำไมถึง
ติดสอยห้อยตามทำไมครับ
ติดสอยห้อยตามอ่ะ
เคยได้ยินคำนี้ติดสอยห้อยตามแต่ถ้าเป็นคำว่าต้อยมันน่าจะแปลว่าตามมาต้อยต้อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อารมณ์แบบว่าเดินแบบต้อยต้อยอะไรนี้ต่อแต่ต่อแต่
เออเดินตามกันไป เออ
ต่อแต่ต่อแต่หน้าร้านนะฮะดูกันว่าข้อนี้นะฮะจะกลับบ้านแบบน่ารักน่ารักหรือเปล่านะ ตอบมาแล้วว่าสอยนะครับ เอาล่ะ มา ดูเลยดีกว่าเฉลยเลยดีกว่า คำที่เติมไปนะฮะในช่องว่างที่ว่าติดจุดจุดจุดห้อยตามแล้วมันจะมีความหมายว่าเดินตามไปติด ตอบมาว่าสอย เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่สอยที่ใบตองลงมาเพราะมันผิดครับ
อ้าวทำไมอะ
มาทางไหนไปทางนั้นเลยครับตรงนี้โอ้โห
โอ้ย20 บาทยังไม่ได้เล้ย
จนได จนได้ เราย้ำกันแบบว่าถ้าไม่มั่นใจเห็น dead air อยู่ประมาณ4 วิ แล้วค่อยตอบจริงๆจะเปลี่ยนคำถามก็ได้เพิ่มเวลาคิดก็ได้
<laughs>
ย้ำเพิ่งย้ำ
ก็เคยได้ยินอันนี้ <laughs>
แล้วเพิ่งเตือนกันไปว่าสิ่งที่ได้ยินบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูก
อืม
ย้ำไปอยู่จะบอกว่าตัวช่วยมีไม่มั่นใจก็ใช้
<laughs>
เพราะผิดทีเดียวคือหวังเลยกลับบ้านเลยอ่ะเดี๋ยวอันเนี้ยต้องเคลียร์กันยาวๆ ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงไปฟังเลยครับ
ข้อมูลนะครับคำว่าต้อยที่คุณใบตองพูดมาเราเดินตามต้อยๆก็นั่นแหละฮะ ก็ติดต้อยห้อยตามครับจะหมายถึงว่าเดินตามไปติดๆนะตามต้อยๆเลยครับ ส่วนติดสอยห้อยตามครับจะมีความหมายว่า คอยตามไปรับใช้ช่วยเหลือครับ
อ๋อ มันมีคำว่ามีความหมายด้วยเนาะ
ความจริงคือมัน ทั้งคู่มีความหมายคือมันใส่ได้ทั้งคู่แต่ว่า
อ๋อ
การที่จะสื่อไปอ่ะมันอาจจะไม่ถูก โอ้ต้องหยุดไว้ตรงนี้เลยนะครับ game over โอ้เรียบร้อยเลยทีนี้ สั้นกว่าที่คิด
<laughs> ลืม
พระเจ้า
<chuckles> ไม่เห็นว่ามันต้องดูความหมายด้วยว่าแปลว่าตามไปติดเอออะไรนะแปลว่าตามไปติดติดอะไรอย่างเงี้ย
ตามไปติดๆนะ
เออ <chuckles>
บอกเลยครับว่าคำนี้จะติดตาตึงไปอีกยาวนานเลยครับผม
<chuckles>
บอกอย่างนี้นะพี่ใบตองด้วยความสัตย์จริง เราเก่งกันมาเลยนะทีมงานพิธีกรหลังบ้านเก่งเลยนะว่า
<chuckles>
จะไปได้ไกลโยด
เก่งเราอะนะ <chuckles>
ถูก
เฮ้ย <chuckles>
อืม
จนได้ครับโดนหลอกเต็มเต็มเลยนะฮะ
โอ้ย
บอกได้เลยครับว่าคนที่คำถามนะครับบอกเลยครับว่าโรคจิตนะครับผม
<chuckles> <chuckles>
ไม่รู้นะว่าคำถามในรายการนี้กับดาวินชีอะไรโรคจิตกว่ากันนะครับ
<chuckles> นั่นน่ะสิคะ <chuckles>
ไปเคลียร์กันเอาเองนะฮะอันนี้หลังบ้านตัวใครตัวมัน
ครับ
<laughs>
ตามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง3ข้อถ้วน
<chuckles> อ๋อ ก็เอ้ยสนุกดีนะคะรายการ ตอนแรกที่นั่งฟังอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแล้วก็ฟังฟังไปแบบ ชิลๆใช่ไหมแต่พอมาเล่นเองเอ้ยมันตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยขนาดแบบไม่เห็นหน้า
อา
อืม
คือมันเป็นแบบพอดแคสต์ไง
ได้ยินแค่เสียงอืม
มันจะได้แค่เสียงแต่อย่างที่บอกมันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของหลักภาษา
ใช่
ที่ว่าบางทีเราอาจจะใช้กันผิดๆแล้วจนมันให้ความหมายมันเพี้ยนหลุดโลกไปเลย
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<chuckles>
ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมาสมัครใหม่ได้เรายินดีต้อนรับ
อืมค่ะ
เราไม่ได้ปิดกั้นไม่ใช่ว่าคุณมาครั้งเดียวแล้วคุณจะไม่ได้มาอีกแต่ก่อนกันไม่ใช่นะ ถ้าพร้อมก็สมัครกลับมาใหม่ได้นะ
<chuckles>
ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วไงก็ ทีมงานปรบมือส่งเพื่อน
เย
เย้้
ตกลงฉันเป็นใครกันเนาะ
<chuckles>
พบผ่า สรุปผลประกอบการนะครับ EP นี้โอ้พระเจ้าช่วย ไม่อยากสรุปเลย แต่มันก็ต้องสรุปนะว่ามันหน้าที่เพราะเงินรางวัลเทปนี้นะครับอย่าว่าแต่แจ็คพอตเลยครับ เงินใน Exit Point ทุกจุดยังอยู่ครบถ้วน
เย้
ให้ตายเถอะโรบิน
<chuckles> ยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณใบตองที่มาร่วมสนุกกับรายการเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ และแน่นอนครับ คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ณขณะนี้นะครับ ถ้าสนใจอยากจะเข้ามาร่วมสนุก อยากจะมา ลุ้นเงินนะครับ 1,000 บาทกับเราตรงนี้ก็สามารถที่จะ ติดตามนะครับ แล้วก็สมัครนะครับ ผ่านช่องทางครับ Facebook Fanpage นะครับของ GSH Plus Channel หรือ Facebook Fanpage Feedpod ก็ได้นะครับ รายละเอียดกฎกติกาทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดแล้วนะครับ กรอกให้เรียบร้อยและชัดเจนนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผ่านการคัดเลือกและการพิจารณาของทางทีมงาน เราจะติดต่อกลับไปให้คุณเข้ามาเล่นเกมอย่าง ที่ไปต่อตรงนี้นะครับ
นะครับผมและทุกท่านนะครับสามารถรับฟังรายการเราย้อนหลังได้ครับที่ Anchor.fm นะครับและ Spotify ครับค้นหาคำว่าคำไหนคำนั้นครับและอีกช่องทางหนึ่งครับทางช่องทาง YouTube ของ Feedpod ครับ
นะครับ ย้ำอีกทีครับ Feedpod นะครับ
ครับผม
FEED นะครับ อย่าใส่ D เป็น T มานะครับไม่ฉะนั้นคุณหาไม่มีทางเจอนะครับ
อย่าเปลี่ยนเป็นตัว T ช่องทางที่คุณฟังอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ
ครับผม จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปมาดูกันว่าผู้ท้าทายของเราจะเป็นใครและจะไปได้ไกลแค่ไหน นะครับ และพันเราจะแตกหรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นกันยาวๆครับกับ What the Word คำไหนคำนั้นนะครับ ส่วนพวกเราทั้งหมดตรงนี้ ลาจำลาแล้วจากจอสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังรายการของเราจนจบ อย่าลืมเข้ามาติดตามและติชมได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ติดต่องานและลงโฆษณาได้ทาง feedpod2019@gmail.com ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.